Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare.
ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาดู เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ Grom นะครับ ก็มี เอ็ม เอส เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แต่ชื่อเขาจริงๆเลยคือ Grom นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Grom นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปทรงดีไซน์นะครับ ว่าเปลี่ยนตรงไหนไปบ้างนะครับสำหรับ Honda Grom นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าสีสันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ลองเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ว่ารอบตัดอยู่ที่เท่าไหร่ต่อหนึ่งเกียร์นะครับ นี่สวยไหมครับ สวยไหมนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ แสงดำนะครับ เราจะพาเดินดูช้าๆนะครับ เผื่อใครกำลังอยากได้นะครับ นี่นะครับ ท้ายยาวมากเลยนะครับ นั่งสองคนแบบสบายเลยนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่าเนาะ ตัวเก่านั่งยากนะครับ นั่งสองคนเหมือนนั่งแบบไม่ค่อยเต็มนะครับ คนซ้อนนะครับ ไม่ค่อยเต็มนะครับ <laughs> นี่นะครับ ดูช้าๆเลยนะครับ เผื่อใครสนใจเนาะ นี่นะครับ โช้คตัวนี้เป็นหัวกลับนะครับ เป็นสี อ่า ออกครีมๆนะครับ ไม่ใช่เป็นสีทองนะครับ เป็นออกครีมๆเนาะ นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสองชั้นนะครับ เป็นออกเหลี่ยมๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบกลมนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับนี่ สวยไหมครับ สวยไหมนะครับ ก็ผมจากที่ผมดูเนาะ ผมว่าไฟเลี้ยวนะครับ น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมว่ามันแข็งอยู่นะ แข็งแข็งกว่าตัวตัวเดิมแน่นอนนะครับ มันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ มันไม่ใช่เหมือนตัวเก่าเนาะ ตัวเก่ามันจะเป็นยางนะครับ หักง่ายมากนะครับ ตัวตัวนี้เป็นเหล็ก อ่ะ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ผมดูว่าน่าจะแข็งแรงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปไล่กันเลยนะครับว่า ยางเป็นของอะไรนะครับ เป็นแม็กแบบไหนเนาะ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้าก้านนะครับ ห้าก้านนะครับ เป็นยาง V Rubber นะครับ ใช้ยางตัวเดียวกับ อ่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวแรกอะเนาะ ตัว เอ เอฟ มันเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V Rubber นะครับ ลายตัวเดียวกับตัวแรกครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัวแรกนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์เนาะ โฉมแรกนะครับ เป็นยางขอบสิบสองนะครับ เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ สวยไหม ยางหลังจะเป็นขอบอ่าสิบสองเหมือนกันนะครับขนาดยางเบอร์ร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบนะครับขอบสิบสองนะครับ เป็นวีลับเบอร์เหมือนกันนะครับ โช้คหลังเป็นสีดำนะครับโช้คหลังนะครับ เลนอ่ากระจกไปตัวนี้มันออกรมดำนิดนึงนะครับสองหน้าหลังเลยนะครับ นะครับมันสีสีขุสีออกรมดำนะครับดำๆนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม นี่ อันนี้จานดิสนะครับจานดิส ผมว่าจานดิสน่าจะใช้ตัวเก่าได้นะครับน่าจะเหมือนกันนะครับดูท่อนะครับส่งท่อ สวยไหมครับสวยไหม มาสเปคเครื่องยนต์นิดนึงนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นบล็อกใหม่เลยนะครับบล็อกใหม่เลยนะครับ ขนาดช่วงชักก็อยู่ หกสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับลูกห้าสิบมิลนะครับแล้วก็ มีห้าเกียร์นะครับคลัตช์มือนะครับคลัตช์มือ เป็นผมว่าน่าจะ ใกล้เคียงกับบล็อกเครื่องยนต์ตัว Super Cub นะครับไป ตัวใหม่เนาะ Super Cub ตัวใหม่นะครับบล็อกของเครื่องยนต์นะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ ไปไล่ดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงเนาะเพราะว่า อยากให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้น้องนั่งดูด้วยนะครับว่า นั่งแล้วจะขนาดไหน แต่ผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่เงียบมากนะครับเงียบมาก เกียร์หนึ่งกดนะครับ เกียร์สองงัดนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ นี่มีห้าเกียร์นะครับเวลา เรากดลง <coughs> มาเกียร์บ้างเรากดลงเลยนะครับ โทษทีครับไม่ค่อยสบายได้ช่วงนี้ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็หน้าปัดก็จะมีนาฬิกานะครับ แล้วก็มี บอก ทิปนะครับมีทิปด้วยนะครับ มีกับอัตราการประหยัดน้ำมันเนาะ นี่ทิป A ทิป B มีทิป B ทิป B นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันมีครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีบอกตำแหน่งเกียร์นะครับมีรอบเครื่องยนต์นะครับความเร็วมีครบนะครับ นี่นะครับด้านบนของตัวรถนะครับ มาเดี๋ยวให้น้องมาลองนะครับ ลองบิดรอบตัดดูนะครับรถห้าเกียร์นะครับรอบตัดนะครับได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดเดินไมล์กันครับ อ่ะลองดูเลย อ่ะสุดเลยนะ อ่ะสองเกียร์ เมื่อกี้เท่าไหร่ร้อยสี่ถึงไหม น่าจะประมาณ
สามสิบแต่ถ้าแต่ถ้าลงพื้นก็น่าจะ
นะ
ลงพื้นก็น่าจะยี่สิบร้อยยี่น่าจะ
โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ผมว่าน่าจะได้ประมาณร้อยสี่นะครับ อันนี้คือ <coughs> อันนี้คือล้อล้อลอยนะครับล้อลอยเดี๋ยว อ่า บอลสูงเท่าไหร่นะบอล
บอลสูงร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้าอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาขา อ่าเนี่ยครับ สแตนลงนะครับว่ามัน ขาจะอยู่ประมาณไหนนะครับร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยสิบหกสิบห้านะครับ อ่ะลองดูเลยนะครับชัดๆ นี่นะครับคนสูงร้อยหกสิบห้านะครับดู อ่าเอาเอาแบบเราเราสบายสบายเลยนั่งสบายเลย
นั่งสบายครับ
อ่ะนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่
ประมาณนี้ครับ เต็มครับ
เต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ เต็มเท้าเลยครับ
นี่นะครับ ร้อยหกสิบห้านะครับดูสองข้างเลยนะครับเต็มเต็มเลยนะครับ โอ้ดูเบาะนะครับ ดูเบาะยังเหลือนะครับเหลือมากเลยครับดู นี่นะครับเบาะยังเหลือนะครับโอ้น่าจะนั่งสบายอยู่เนาะ
สบาย คนซ้อนก็ นั่งสบายอยู่
อืมได้อยู่นะครับ
ได้คนซ้อน
เบาะมันยาวมากเลยเนาะ
คนซ้อนได้ ยาวกว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ
ยาวกว่าเนาะเหมือนเบาะจะยาวกว่าเนาะ
ยาวกว่าครับ ยาวกว่า
โอเคน้องบอล
ครับ
อ่ะขับไปเก็บเลยครับขับไปเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องบอลขับไปเก็บเลยครับ นี่ครับเป็นสีแดงนะครับลองดู
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ผมด้วยนะครับก็ใครอยากรู้ราคาตารางการผ่อนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำทยอยทำคลิปนะครับตารางการผ่อนให้นะครับเนาะ ก็ตอนนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับสองคันนะครับก็ยังไม่มีป้ายราคาบอก ก็เลยยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
Lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครอยากรู้ราคาตารางการผ่อนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำทยอยทำคลิปนะครับ ตารางการผ่อนให้นะครับเนาะ ก็ตอนนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับสองคันนะครับ ก็ยังไม่มีป้ายราคาบอก ก็เลยยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็
Yeah, I heard you look good in a sundress.
สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late.